ข้อได้เปรียบอย่างไม่แฟร์เมื่อคุณมีเว็บไซต์ในการยิง ad ครับผมนะถ้าวันนี้คุณยิง ad โดยใช้แค่เพจ Facebook แต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยนะครับคุณไม่มีเว็บไซต์ คุณกำลังเสียเปรียบมหาศาลเลยนะคุณกำลังพลาดเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยนะครับนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยมันเปรียบเสมือนหน้าร้านบนโลกออนไลน์ของคุณนะเปรียบเสมือนออฟฟิศบนโลกออนไลน์นะครับแปลว่าอะไรร้านของคุณเนี่ยคุณเป็นเจ้าของ 100% นะครับมันเปรียบเสมือนทรัพย์สินของคุณ 100% นะครับนะแล้วการที่เรามีเว็บไซต์เนี่ยเวลาที่คุณยิง ad ออกไปแล้วเนี่ยนะครับคนที่ตามคุณเข้าไปบนเว็บไซต์ หรือว่าตามคุณเข้าไปดูของดูสินค้าในร้านของคุณเนี่ยนะครับนะนั่นคือเขามีความตั้งใจนะครับแปลว่าเขามีความตั้งใจมากกว่าที่จะเข้าไปดูเข้าไปค้นหารายละเอียดนะครับมี intent มากกว่าที่สนใจในสินค้าหรือบริการของคุณนะครับเขาถึงยอมที่จะเข้าไปในเว็บไซต์เพื่อดูรายละเอียดไงนะครับมีความตั้งใจมากกว่าคนแค่กดไลค์หน้าโพสต์ถูกไหม แล้วเมื่อคนเข้ามาในเว็บไซต์ หรือว่าเข้ามาในหน้าร้านของเราแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะติดตามพฤติกรรมนะครับ tracking พฤติกรรมว่าเขาทำอะไรในเว็บไซต์ของเราบ้างนะเช่นเขาอ่านข้อมูลจบไหมเขาอ่านคอนเทนต์ของเราจบหรือเปล่าเขาใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับยิ่งคนอ่านจบนะครับอ่านจบหรือเกือบจบเนี่ยแปลว่าเขามีความตั้งใจมีความสนใจในสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยมากกว่าคนที่แบบเข้ามาแล้วก็ออกไปเลยถูกไหม หรือว่าคนที่ใช้เวลาบนเว็บไซต์ของเรานานๆเนี่ยนั่นก็แสดงถึงความตั้งใจนะครับนั่นก็แสดงถึง intent ว่าเขาเนี่ยกำลังสนใจสินค้าหรือบริการของเรานะครับเราสามารถที่จะคัดคนกลุ่มนี้ คัดเฉพาะคนที่ใช้เวลาเยอะๆคนที่อ่านคอนเทนต์จนจบหรือเกือบจบเนี่ยเอามาสร้างเป็น Custom Audience ได้แล้วก็ยิง ad แบบ Retargeting กลับไปหาคนกลุ่มนี้ติดตามเฉพาะคนกลุ่มนี้แหละ นะครับแล้วการที่เราติดตามเฉพาะคนกลุ่มนี้มันทำให้เราเนี่ยประหยัดงบค่า ad ได้มหาศาลเลยถูกไหมเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีจำนวนไม่เยอะนะครับนะกลุ่มคนกลุ่มก้อนเนี่ยนะครับมีจำนวนไม่เยอะเมื่อเทียบกับคุณไปยิง interest อ่ะคุณไปยิง interest เนี่ย audience เนี่ยค่อนข้างใหญ่ถูกไหมแล้วเป็นคนที่อะไรครับส่วนมากก็แค่กดไลค์ถูกไหม ไม่ได้แสดงถึงการมี intent เลยถูกไหมแต่คนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของคุณแล้วเนี่ยนะเขามีพฤติกรรม ชอบอ่านข้อมูลจนจบเขามีพฤติกรรมอยู่นานๆเนี่ย นั่นแหละนั่นเนี่ยคือ prospect ของคุณที่คุณจะ retargeting กลับไปนะครับ เมื่อคนกลุ่มนี้มี intent แล้วแถมกลุ่มยังเล็กนะครับแปลว่าคุณไม่ต้องใช้เงินเยอะในการเข้าถึงคนกลุ่มนี้นี่จึงทำให้มันประหยัดค่า ad ได้อย่างมหาศาลเลยนะ นะครับโอเคนะครับนี่คือข้อได้เปรียบอย่างไม่แฟร์เลยถ้าคุณน่ะมีเว็บไซต์นะครับในการที่จะเอาไปยิง ad นะครับคุณสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้า เพจโดนปิดนะครับ บัญชีโดนแบนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แปลว่าอะไรครับ audience ที่คุณสะสมมาในเพจของคุณเนี่ยกลุ่มเป้าหมายหรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ ถ้าบัญชีโดนแบนเพจโดนปิดเนี่ยหายไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าณวันนี้เราเริ่มย้ายข้อมูลจาก คนที่ เข้ามาในเพจเราถูกไหมเราเริ่มย้ายให้คนเนี่ยเข้ามาในเว็บไซต์เรา เราเริ่มย้ายให้คนเข้ามาตามเราในเว็บไซต์ด้วยเนี่ยนะครับ ถึงเพจจะโดนปิดนะครับ account จะโดนแบนเนี่ยแต่เว็บไซต์ของเรายังอยู่ เว็บไซต์มันก็เปรียบเสมือนฐานที่มั่นของเราถูกไหมเปรียบเสมือน center ของเรานะครับแปลว่าถ้าเพจโดนปิด account โดนแบนเนี่ยเราค่อยไปสร้างบัญชีใหม่นะครับแล้วค่อยไปดึง audience ที่อยู่ในเว็บไซต์เราเนี่ยเอามาทำต่อเอามายิงต่อก็ได้นะครับเอาจะเอามายิงต่อจะเอามายิงเขาเรียกว่าเอามาใช้งานต่อนะครับได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเราเป็นเจ้าของ 100% ถูกไหมไม่มีใครแบนเว็บไซต์เราได้ถูกไหม ถูกไหมแล้วเราสามารถที่จะทำอะไรกับเว็บไซต์ของเราได้ 100% นะครับไม่มีกฎกติกานะครับทุกอย่างเราออกแบบเองนะครับข้อมูลคอนเทนต์ต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์เราคือเจ้าของ 100% ถูกไหม ยกเว้นแค่การเช่าโดเมนแค่นั้นเองนะครับนี่คือข้อได้เปรียบอย่างไม่แฟร์เมื่อคุณมีเว็บไซต์ในการยิง ad นะครับ และสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมีเว็บไซต์นะครับแต่ยัง เริ่มต้นไม่ถูกนะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นหรือว่าทำเว็บไซต์ยังไงไม่อยากเสียเวลาทำเองนะครับตอนนี้ผมก็มีบริการในการทำทุกอย่างให้นะครับนะ ให้ บริการทำเว็บไซต์ขึ้นอยู่กับธุรกิจของคุณนะครับนะแล้วก็ ก็จะออกแบบ funnel ให้นะครับตามธุรกิจของคุณถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถทักมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับนะโอเคนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมครูโทนี่สวัสดีครับ